นี่เลยค่ะ ชิราคาวาโกะ สถานที่รอนะ แล้วโรงแรมเราอะค่ะ อยู่ตรงข้ามเลย ดีมาก คิวยาวมากเลยนะคะบอก อันนี้คือรถที่จะไปชิราวันนี้กันนะคะ เราได้รอบตอน 9:30 แต่ว่า เราไม่ทันคันแรก เพราะว่าคนมาเยอะมากวันนี้ก็ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวรอต่อคิวที่2นี่ค่ะ สมาชิกเรา โดนตัดที่ตรงพวกเราพอดีเลย เฮ้ยวันนี้หนาวมากเลยนะคะ ตอนนี้ติด-5เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไปถึงที่นู่นแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
をご利用くださいまして、ありがとうございました。
Thank you for riding with us today. The next stop is Shirakawa-go. We will collect your tickets. Please be sure to take all your personal belongings.
และแล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะคะ ที่รอคอยเลยค่ะ แล้วก็สมความตั้งใจคือที่นี่สวยมากๆ นี่ขนาดเรายังเข้าไปไม่ถึงตัวหมู่บ้านนะคะ เราเห็นแค่บริเวณช่วงทางเดินก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเนาะ ก่อนที่รถบัสจะจอดยังสวยขนาดนี้เลย แล้วในหมู่บ้านจะสวยขนาดไหน ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะทุกคน พอเราได้เดินเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปสู่ที่พักของเรานะคะ คือวิวระหว่างทางนี่คือแบบ บรรยายไม่ถูกจริงๆอ่ะอยากบอกว่ามันสวยทุกจุดจริงๆสำหรับฝนเลยนะ ฝนเชื่อว่าทุกคนมาก็ต้องรู้สึกเช่นเดียวกัน ที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่ๆค่ะ มองไปมุมไหนสวยทุกมุมเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าที่พักนะคะ แค่ช่วงทางเดินของเราอะค่ะ ถ่ายรูปกันไปเป็นร้อยแล้วค่ะ คือมันสวย มันสวยจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงเลย และเราก็เดินทางมาถึงที่พักของเรานะคะ ที่พักของเรานะคะ อยู่ประมาณท้ายๆหมู่บ้านเลยค่ะ ใกล้ๆกับโซนบ้านสามหลังนะคะ ที่ยอดฮิตทุกคนจะต้องมาถ่ายกัน เข้ามาก็เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็ฟังเจ้าของบ้านนะคะ แนะนำนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรยังไงตรงไหนเนาะทานข้าวเมื่อไหร่ เมื่อเราเก็บสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วเราออกมาดูวิวหน้าบ้านค่ะ ทุกคนทุกคนดูสิคะวิวหน้าบ้านนะ คือแบบสวยขนาดนี้ คือแบบไม่รู้จะพูดยังไง เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางค่ะ เพื่อไปหาบ้านสามหลังค่ะ คือบ้านสามหลังเนี่ยจะอยู่ท้ายหมู่บ้านของชิลาเลยนะคะ
อันนี้เขาเอารถมาเองใช่ไหมเนี่ย
เราก็เดินไปไม่ไกลจากที่พักเราค่ะ
ใช่
เพราะว่า
เช่ารถมาแหละ
เราอยู่ค่อนข้างที่จะท้ายหมู่บ้านแล้ว
เสียงรถเดี๋ยวแป๊บนึง
ซึ่งไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ พอเดินทางมานะคะ มันสวยมากอีกแล้ว คือที่นี่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆเลย
เอายัง
ถ่ายแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอ๊ย โดนหัว
เหมือนทำลายชีวิตตัวเองไงก็ไม่รู้ น่ารักมากเลยค่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ ผู้คนก็เลยจะค่อนข้างน้อยเนาะแต่ก็ดีนะ คือแบบว่ามุมถ่ายรูปได้เยอะขึ้น <laughs> ไม่มีใครมาแย่ง สวยมาก อยากจะบอกว่าสวยทุกมุมเลย ถ่ายตรงไหนก็สวยคุณ วันนี้เรากำลังจะเดินตามหา ร้านทานข้าวกันเนาะ เมื่อเราเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ก็เจอร้านอาหารเปิดอยู่หนึ่งร้านค่ะ ซึ่งเราก็แวะทานกันเลยทันทีนะคะ เพราะว่าวันนี้ร้านเปิดค่อนข้างน้อยค่ะ ด้วยความที่อาจจะยังเช้าอยู่ด้วย แล้วก็เป็นวันที่แบบว่า เป็นวันปกติเนาะ วันธรรมดา วันจันทร์ ก็เลยคาดว่าร้านอาหารน่าจะน้อย เจออะไรทานก่อน แต่พอเข้ามาทานแล้วนะคะ อยากบอกว่าอร่อยมาก
อ๋อทิชชู่เปียก สด สด
เขาไม่มีช้อนให้ ก็อร่อยก็ได้
กินไป
ต้องมีน้ำจิ้มด้วย
อันนี้เป็นอาหารมื้อแรกของพวกเรานะคะ ก็เลยจะทานกันแบบว่าพิถีพิถันค่อยๆทานกันไปเนอะ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีโปรแกรมอะไรในหมู่บ้านเนอะ นอกจากเดินชมหมู่บ้านแล้วก็ถ่ายรูปกันไปค่ะ ก็รับประทานกันไปก่อนเนอะ เสร็จแล้วเมื่อเราทานข้าวกันเสร็จเราก็จะออกไปเดินชมแล้วก็ถ่ายรูปกันต่อค่ะ
เหมือนผัก อะ
อืมเครื่องเคียง
เมื่อพวกเราทานอาหารกันเสร็จนะคะ เราก็เริ่มออกเดินทางกันต่อค่ะ แต่ไม่ได้เดินทางไปไหนค่ะ เดินเล่นในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆ ชมวิวกันไปเนาะ
ไม่รู้สิ
เตาผิง ไอ้เครื่องทำเขาไอ้ความร้อนเขาเรียกอะไร
โอ้ดูดิดูความหนาของไอ้นี่เขาดิ
이건 애로 키우고 เออ ประมาณ2 ฟุตเอ้ย
โอ้โห
เออ2 ฟุต
เหมือนว่า เขาลองหิมะอะเนาะ
อืม มีสิทธิ์จะร่วง
โอ้ เสียดายเมื่อกี้ปิดกล้องพอดี ไม่ได้ดูเลย
ไปครับ นี่แหละ สิ่งที่อยากเจอ
โอ้ยสวยมาก
อืม ปะครับปะครับ
นี่ บรรยากาศหิมะรอบๆหนาวมาก
อืมซูมเข้าไปเลย
แล้วก็มี
น้องอยู่ได้ยังไง
น้ำ
ก็นั่นแหละพี่น้ำเย็นๆเนี่ยมันอยู่กันได้ยังไง
โตที่มีปลาคาร์ฟอยู่ อยู่กันชิลมากดูไม่หนาวเลย
อยากรู้เหมือนกัน
เออน้องไม่หนาวเลยเหรอน้อง
โอ้โหสวยมาก เป็นลำธารในหมู่บ้านนะ ลำธารเชื่อมทั่วหมู่บ้านเลย
เอามา
มีปลา
เออ
อ๋อแต่ไม่ได้ถือมาตรงนี้
เดี๋ยวตอนเย็นเรามาใหม่
โอ้วิวตรงนี้สวย ยืนไหมคะ
เข้าไปดูไหมล่ะ
ไม่ ไปยืนไหมเดี๋ยวถ่ายรูปให้สวยค่ะ
ได้นะ ยืน
สวยมาก
พอเดินมาสักพักนะคะ ก็จะมาเจอร้านไอติมค่ะ แล้วพวกเรานะคะก็เหมือนอุปทานหมู่ค่ะ ถ้าเกิดใครได้แวะซื้ออะไรกินสักอย่างนะคะ แวะกันทั้งขบวนค่ะ แล้วก็ต้องกินเหมือนกัน โอ้ และไอติมที่นี่นะคะ อยากจะบอกว่าโคตรอร่อยอะค่ะ ทานไปคำเดียวคือแบบติดใจเลย หลังจากพวกเราทานไอติมกันเสร็จนะคะ ก็ออกเดินทางค่ะ เดินในหมู่บ้านกันต่อค่ะ สำรวจพื้นที่กันค่ะ ว่ามีตรงไหนมุมไหนที่เรายังไม่เดินนะคะ ซึ่งค่อนข้างยังเยอะอยู่เลยนะ ที่เรายังเดินไม่ทั่วถึงนะ เพราะว่าเราเดินไปตรงไหน มีของกินเราก็โดนสกัดทีค่ะ เข้าร้านนี้ออกร้านนู้นกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ สวยทุกมุมค่ะ แวะถ่ายรูปแวะดูทุกอย่างเลย เอาจริงๆ
ชอบตรงคลองเขาเลี้ยงป่าได้
แล้วดูนางเขาจะใสมาก
เนี่ย
เหรอ โอ้ยสวยสวยสวยทุกมุมสวยทุกองศา
อัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ปากคิวซึ้งนะแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ได้มีเหรียญปะหรือเหรียญหมดแล้ว
มี
ต่อคิวค่ะ นี่นะคะ
ฮิดะ two pork flank one ครับเราสั่งเนื้อฮิดะไปสองฮะแล้วก็ไส้กรอกหมูไปหนึ่ง นี่ตัวเนื้อกับไส้กรอกนะ ตัวนี้เลย ควันขโมงมาก นี่ไข่ ทางเพิ่ม ว้าว ไฟสดๆ
ว้าว
น่ากินมาก เอาละฮะ
เนื้อฮิดาอร่อยอีกแล้วค่ะ ไม่เสียแรงที่เราเดินตามหากันเนอะแล้วมีอยู่ร้านเดียวด้วยค่ะวันนี้ฟิน
กัดแล้วอมไว้
เป็นไงคะ
ทั่วปาก
อร่อยมาก
GTA 5
ใจมันไม่กินไง
ปลาอะไร
ไม่รู้ ไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
ทำไมปลาชะโดละ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
โอ้อีกทีบ่ายสองเลยนะ
นี่ค่ะเราจะมา ขึ้นไปหาจุดชมวิวกันนะคะ แล้วก็จะมาตรงจุด นี้นะคะ เพื่อมารอรถบัส
โมงบ่ายสอง
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นรถบัสนะที่จะพาเราขึ้นไปณจุดชมวิวของชิราคาวาโกะค่ะ
ไปจ้ะ อ๋อใส่เมสก่อน
<laughs> ไม่ขึ้นด้วย
ค่ารถขึ้นมาดูจุดชมวิวนะคะก็คือ 200 เยนค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากนั่งรถนะคะ สามารถเดินขึ้นมาเองได้นะคะ
เป็นเพราะว่าแดดมันแรง
แต่ก็ไม่แย่นะ เนี่ยเรานั่งเหงาๆอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
ไปสรุปเอา
ตอนลงนะคะ พวกเราใช้วิธีการเดินลงค่ะ เพื่อจะชมวิวข้างๆทางกันนะคะ และอีกอย่างนึงคือการเดินลงอะค่ะ มันไม่เหนื่อยเหมือนเดินขึ้น เราก็เลยเลือกที่จะเดินลงกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ชมวิวข้างทางในการเดินลงกันนะคะ สวยอีกแล้วจ้า
โอเค อ่ะ เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวล้างมือก่อน
อ๋อล้างมือก่อนล้างมือก่อน เดินเข้าไปนะ
มันยศแน่
วิชาตัวเบาวิชาตัวเบา
เบาไม่ได้
วิชาตัวเบาฮึบ กำมือ
เดี๋ยวจะชิมให้ดู
อะไรนะ เป็นไง
โอเค
โอเค โอเคโอเครสชาติเป็นไงก็น้
น้ำแข็งเนี่ย
วิถีเน็ตไอดอลนะคะไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ เราจะต้องมีทีมงานที่ดีนะคะ มาดูเบื้องหลังกันค่ะ ว่ากว่าน้องเขาจะได้คอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์นะคะ ต้องใช้ความพยายามขนาดไหน พอเล่นกันจนเหนื่อยแล้วค่ะ แล้วก็มาหาอะไรทานกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ อุปทานหมู่ค่ะ 1 คนกิน อีก 5 คนก็ต้องกินตามนะคะ
เป็นอะไรคะวอฟเฟิล มันไม่ใช่ไอติมนะเฟรม
รสสตรอเบอรี่
ยัง
เนี่ยเอง
อ๋อฮะ โอ้ย อุ๊ยน้องน่ารักมากเลย ตะปุตะปิ
เดี๋ยวพอเราทานเสร็จนะคะ เราก็จะออกเดินทางกันต่อค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางกันทั้งวันเลยค่ะในหมู่บ้าน เห็นหมู่บ้านเล็กๆอย่างนี้นะคะ ยังเดินไม่รอบเลยจ้า ทานกันเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแวะไหว้พระขอพรกันนะคะ จะมีวัดที่หมู่บ้านนะคะ เราเดินผ่านทุกวัน อุ๊ย ทุกวันได้สิ เพิ่งมาวันนี้เอง <laughs> ก็แวะไหว้พระกันหน่อย วันนี้หลังจากที่เราเดินกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่มารับประทานอาหารเย็นแล้วค่ะ ทางเจ้าของบ้านนะคะ ก็จะเตรียมอาหารไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ และค่อนข้างที่จะหิวแล้วด้วยเนาะ ใช้แรงใช้พลังงานกันไปเยอะมากค่ะ ถึงเวลาทานข้าวแล้วเรามาทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
แต่ว่าควันฟุ้งมาก เนี่ย
ร้อนนะระวัง
ไม่มันมีในหม้อนั้นด้วยนะ
เฮ้ยอันนี้ปลา
นี่ก็เพื่อจะ
จ้า
พี่ฝนนาฬิกาโตสิ ให้พี่เอทำด้วยให้พี่เอทำด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่แป๊บนึง
โอ้ย
แป๊บนึงเป็นไงล่ะตักข้าวต้องหยุดอ่ะ
อะไร
อ่ะให้พี่จะตกกัน
อ๋อ
ไปไง เนี่ย
หนึ่งสองสาม
เขาดูกูบริมาแล้ว
เอาจริงๆ พวกเราก็เล่นไร้สาระกันได้ทุกที่ละค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่จบอ่ะ เรายังอยากทานน้ำหวาน ด้วยความที่วันนี้เราเดินเล่นกันทั้งวันไม่ได้ซื้อขนมอะไรติดไม้ติดมือเลยนะคะ ก็เลยต้องออกมาข้างนอกค่ะ ตอนดึกมืดมาก ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอตัวกลับไปนอนก่อน และพรุ่งนี้เราจะต้องเตรียมตัวออกเดินทางอีกแล้ว หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะกับเวลาในญี่ปุ่นของเราค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ แต่อยากจะบอกว่าที่นี่สมกับการได้เป็นมรดกโลกอย่างจริงค่ะ อยากให้ทุกคนได้มานะ ลองมากันค่ะไปะพวกเราออกเดินทางได้ Go!
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't?